อ้าวฮอดแล้ววะ ย่างมาแต่สิเด้อ
โอ้ยเพิ่น จอดให้อยู่เฮือนตุ ท่าหอมเพิ่นดิ
เออ เอาบ่ได้ขี่รถอันนั้นมาวะรถท่องเที่ยวมาวะ
เพิ่นบ่เพิ่นมาก่อนละ
เออมันละ
ถ้ามาเที่ยวซวยหันได้อยู่
จ้างรถอันเดอมา
ตุกตุก
เออเมามาเลยคนเท่าเด้อ
เมาคนละ100 บาท
ผู้ละ50,000
อืม
พอดีเป็นแสนหนึ่งโอ้
ถ้าสิว่าแพงบ่ก็
ก็ธรรมดามันไกลเติบ
ธรรมดาเพราะว่า
เออเอา
ขนาดจ้างแต่ไซเนื้อนี้มามันก็100
เข้ามา
บาทละเพราะว่าคนเดียวเด้เนาะอันนี้สองคน
เออ อืม นี่มันอยู่มาเปลี่ยนกิ่งเมยเลยเด้อทุกคนเด้อ เอามันอยู่มาอยู่อย่างแล้วบัดนี้นะ เอานำมาตอนเด้
นี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะค่ะ อัน มะม่วง
ม่วง ดูเขาเด้อซื้อมาแต่ไทย
บ่ฮู้นะอันนี้
FC ซื้อให้
ที่ FC ทางฝั่งไทยมันซื้อให้
เออซื้อมาแต่ไทยพุ่นนะ โอ
โอ้ยห้อบเหาะทราย
กินห้องไทยแท้ได้บัดนี้
แม่นเหาะของไทยแท้อันนี้
<laughs> นี่ก็ห้องไทย
มะขามนี่ก็บ่ต้องกังวลว่าอ่านแม่ค้าที่ตัวเอาของไทยละอันนี้ซื้อมาจากไทยแท้วันนี้
มาแต่ไทย ซื้อไทยล้วน
นี่ค่ะ มะขามหวาน
ๆลองอันเอามาหน่อยนึงดูยามันรูปทางใน
อันนี้ฮันซื้อมาจากอัน ทางไป อันพิษณุโลกคุณได้นี่
เออ
อันเลาะเหนือล่องใต้มาก็สิมาฮอดลาวได้นี่นะ
เพราะว่าอันหน่วยงามๆเขาจะเอาใส่ถุงแล้วมันมักเป็นอันเป็นมอดหั่นนะ
อันนี้ฮันซื้อจากอัน
โลเขาเด้อหั่น
จังหวัดที่ มีมะขามลายมะขามหวานแท้อันเนี้ย
เออ
บ่ฮู้ว่าโลเท่าเด้อเพิ่นขายเป็นถุงเลยเนี่ย
อืม อืม ถุงละโลติ
น่าจะแม่น
FC ซื้อเหรอวะ
แม่นอันนี้แม่นหมดเลย
อืม อืมอันนี้โลเขาเด้ออันนี้นะ
เอามาต้อน เอามาต้อนแม่บางอันนี้เพิ่นบอกว่าเอามาฝากพี่โรส
โอ้
เพราะว่าเห็นตอนนั้นกินทุเรียนไม่สุกเพิ่นว่ากับน้องลี่นะ
ของไทยแท้ได้นี่
นี่
เออ
แซ่บเอาลองซิมเบิ่ง
แซ่บอยู่ นี่หน่วยงามเลยเนาะ
อันนี้คนละถุงป้าติ้งถุงหนึ่งแม่บางถุงหนึ่ง
เออ มาเบิ่งอันแกะอันนี้ออกด้วยไปซักกันแบกมาละ มีมักซิดาอันนี้ก็มาแต่ไทยใช่ปะ
สีดามาเตไทยจากต้นสด้ๆจากสวนอันนี้นะกรอบแท้กรอบบ้าอันนี้นะ
โอ ได้ไปเยี่ยมสวนพี่ FC เดี๋ยววะสวน FC วะ
บ่แม่นส่วนที่อัน
เพิ่นเปิดให้เขาอ่ะ
ขาย
เปิดให้เขา
เออ
อันนี้ฮันอยู่ไทยฮันเพิ่นสิขายเป็นลูกในนี้เลย ประมาณเบิ่ง358 ประมาณโอ้เกือบฮอด200,000
อืม อืมนี่นะ
เฮา
ถ้าตีเงินไทยแล้วเพลงเนาะ
โห
ตีเป็นเงิน
ตีเงิน
เงินลาว
เออเออ
คันสิเทียบใส่มื้อนั้นหามื้อนั้นเฮาซื้อ200,000 ปลาย
หก 260,000อันนี้เขาเด็กก็
อันนี้ประมาณ170,000นี่แหละ
เออแพงก็บ่ว่าดอกนี่บ่เป็นตะกินนั่นติ
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บบ่หรือว่า
เออ
เสียเงินอีก
เป็นจั่งใด
ตอนนี้จักโมงวะน้องรีมาฮอดออกมาแต่พุ่นจักโมง
โอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ฮันถือว่ามาฮอด
6 โมง
เออ
ไหลแล้วเพราะว่าคนน้อยเวลาจำอยู่ด้านหันไหวทุกคนแล้วก็อู้หอบอันของดีแท้ดีว่ามาจากสวนทุเรียนเลย
อืม อืมอืม แม่นั่นเด้อ
แก่น อันนี้นะ
เอาแกนมาฝาก
เอาแกนทุเรียนมาฝาก
กูคิดว่าเว้าลิ้นมาไหม
เอาแท้ก็เรียกว่าไปถึงสวนทั้งทีพันอัน
ปันมัน
พันลับแล
เออ
ขึ้นรถเพิ่นก็จนว่าโอ้เอาของดีมานำเนาะ
โอ้ยแกะไปเลยเบิ้งอันนี้เอาไปให้แม่เพราะว่าเพิ่น
มาเลย
FC เพิ่นบอกว่าลองสารทานปลูกทุเรียนได้ 100% ลองเบิ้งแต่ว่า
ลองปลูกเบิ่งสิวะ ได้อยู่คันว่าเฮาบรบัดมันน่ะอืม
เฮาบ่ฮู้ แต่ว่าไปเบิ้งอันส่วนเพิ่นน่ะอู้เพิ่นบัวระบัดคัก
อืม
ก่อนสิได้หยังวะ
เดี๋ยวเบิ่ง
นี่
แกนมัน
มีหมอนทองฮะละแม่นอัน
แซ่บบ่
อู้แซ่บคักขนาดนี่ อันนี้หันบ่แม่นหมอนทองมันอันนี้ตัวนี้หมอนทองนะ
แกนตึงแกนใหญ่เนาะ อืมแกนเหี่ยว
หมอนทองหันเพิ่นว่ามันอันเพาะพันธุ์ยากย้อนว่าแก่นมันรีบกว่าสิแพงหั้นนะ
อืมแม่นแหละ
อันนี้แม่นลับแลแก่นใหญ่น่าจะได้อยู่เพราะว่า
อืม
มันแก่นตึงแก่นงามอันเนี้ยไปให้แม่แม่ที่บ้านเด้อแม่หันซื้อทุเรียนดิบบ่สุกเพิ่นก็ยังเอาไว้เฮ็ดแนว
อืม อืม
ติดละ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราสิมาลองปอกประมาณ2 โลฮอดบ่ นี่
น่าจะ
ประมาณ2 โลเนาะเดี๋ยวเราสิมาลองปอกมันก่อน
เนี่ยกรีดอันนั้นเอา
นี่ตามนี้โลดีกว่า มันแตก
อันนั้นสันกรีดเมื่อกี้นี้
เออ <laughs> อิ่มแล้วตี้ไปกินอยู่นี่
บูฮูอิ่ม
โอ้
อุ้ยอันนี้มันลูกอันน้อยๆเนาะเบิ่งกินกันเลย
อืม น่าจะมีสองภูสุกแล้วว่ะ
สุกแล้วมันมี
เอ้ยเกีย ชิมมึงดู ผู้น้อยกินหลายบ่ดีเด้ผู้น้อยนะ ฮ้อนในเด้ เอาได้เลย
ให้ปอกแล้วก่อนมันอยู่
อันนี้ก็สิมีภูเลยใช่ไหม
มีอยู่
กินตุๆละ
กินอยู่สวนนั้นแซ่บแท้แซ่บว่ะ
อืม สดดิ
หมอนทองอันแซ่บ
อยากกินอันแบบสดจากต้นเลย
สดๆจากต้นแท้พัดบ่มี
อืม เนาะมันบ่ทันสุกนี่ทุกคน
เก่ง <laughs> มา ให้มีรถเฮ็ดก่อนอย่าพาอย่าพาจ้าแม่
นี่นี่ทุกคน นี่เนาะ
ให้มีรถเฮ็ดก่อน
อย่าฟ้าว
ทำไมถึงสูติแค้ว
อย่าฟ้าว นี่ ออกมาแล้วหนึ่งภูเอาไว้ก่อน
เบิ่งบ่แตะแห้งเด้
เอาไว้ก่อนบ่ให้ อันนี้ม่อนทองว่ะ คันม่อนทองนี่มันสิเป็นภูชัดเจน
แม่
คันก้านยาวนี่มันสิเป็นยาวๆคือเราซื้อแหละ
การยาวหันเพิ่นบอกว่าบ่อยู่ลาวบ่มีเด็ดขาด
สิมีอยู่ลาวมีแต่นำเข้ามาหมด
คนที่เอามาขายนะ
อันเอามาอยู่ลาวนี่ก็บ่มีเพราะว่าอยู่ไทยก็บ่พอตลาดบ่พออยู่แล้ว
เออเป็นอะเด้อ เออ เอามันได้ขายดีวะ เป็นจั่งคือได้ขายดีการยาวแซ่บวะ
มันมีน้อย
เออ
แล้วก็แซ่บ
นี่ทุกคน สองภูแล้ว อ้าวเอาให้พี่ FC เบิ่งแน่
นี่จ้า โอ้ย
ตีลังกา
นี่ทุกคน ของดีจากประเทศไทย เป็นผลไม้ชนิดเดียวที่เฮ็ดให้หิวโหยผลไม้
ตะกี้บุกินบ่แตะจากหน่อยเลยเลยอันนี้ก็กินได้วะ
คือทุเรียนนี่แหละ กิน
ลองปาดเบิ่งเด้อ
บ่ปอกหมด
บ่มีเนื้อว่ะ
กินน่ะนั่นเลยมีอยู่ก็แกนนะกินคาเปลือกเลย
เออบ่แม่นลุงบ่เนื้อสีแดงว่ะ
บ่
สีขาว
อันนี้จากไทยแท้ 100%ทุก
ต้องล้างก่อน
โอ้มีเจียวก็ดีค่ะบ่ได้เอามาว่ะ
คน ตัวเจลหันให้ฮานเพิ่นปอกให้จึงมี
นี่
บอกว่ามันมีซองทง
มันอยู่มันจะมันอยู่ มักซิดาแซ่บเลย
ไปอิ่มเดี๋ยวเหรอ
เออ
ยัง
บ่อิ่ม
แตะสิ
ทุกคน
ลองชิมก็ได้ป่ะ
ได้ซิมพูน้อยเด้อ
มันอยู่มาเอาแม่มันอยู่ทุเรียนน่ะ มันเครียดแล้ววะ ชิมพูน้อยนี่ก่อนซะอันนี้คือมันอยู่เนาะ นี่
นี
แกนมัน่มา
หมอนทองแก่นมันต้องแบบนี้
รีบแห้วๆเนาะ
เหี่ยวๆรีบๆ
เล็บมือดำเนาะ เห็นว่า นี่เดี๋ยวชิมเนื้อมันก่อนมื้อนั้นกินกับน้องลี่มันทุเรียนบ่สุก พอดีแซ่บ
เป็นเด้อแซ่บแท้หรือแซ่บปลอม
หวาน
หวานแท้ปะ
มื้อนั้นขมหรอ บ่มีรสชาติเนาะเออหวาน
โอ้มื้อนั้นก็หวานอยู่แต่ว่ามันบ่สุกหั้นนะ
แต่ว่ามันบ่สุก
ทุเรียนที่แท้ค่ะมันมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าเราบ่ฮู้เรารู้จักแต่หมอนทอง
มันทองบางทีเบิ่งกันยังบ่ฮู้ซ้ำ
อืม อ่ะ
แนวเฮาบ่เชี่ยวชาญเนาะ
อืมอืม
มักพอดีส่ำนี้แหละ
แม่นน่ะนี่
พอดีแบบ
กัดกิน
นุ่มกัดเลย คันว่ากรอบนอกนุ่มในหั้นเสี่ยงที่จะบ่สุก
แม่นแหละ
ของดีจากเมืองไทย ของไทยแท้ๆเลย
แม่น
แซ่บทุกคน
มาเบิ่งเด้อเม็ดทุเรียนหมอนทองนะมื้อนั้นเราโดนตัวอยู่ลาวเม็ดสำพียังว่าหมอนทอง
แอบบ่สุกเอง
เออแถมบ่สุกอีกมา
ตึงๆแล้ว
แล้วมาเบิ่งอัน
เออนี่แกนมันรีบๆเนาะ
หมอนทองแท้บัดนี้
แกนมันรีบเนาะนี่แกนน่ะเหี่ยวๆซะ
นี่ มันเพาะพันธุ์ยากนี่
อืม
นี่แกนหมอนทอง
อ้าว
เดี๋ยวสิซิมก่อน บ่กินวะ
อิ่มแล้วจีนี่
นี่ หนิงยังคงบ่กิน
บ่มักเออยังบ่มักเทื่อ
ไปทุเรียนกะไปไทยก็บอกบังคับให้ซิมอยู่แต่กับซิมได้น้อย
ยังบ่ทันมัก
กินได้ทำนี่แหละเนาะ
ตะกี้เฮาก็บ่กินมันได้กินแล้วติดใจ ช่วงอัน ปีก่อนว่าช่วงเฮ็ดอัน YouTube ใหม่ๆหั้นนะ เป็นจั่งใด ยังบ่ได้รสชาติเท่าไหร่
ต้องกินหมดนี้จึง
หมดนี้
ต้องเอาใส่ตู้เย็นเอาใส่ตู้เย็นแล้วจึงแซ่บมันเย็นนะ อย่างไร อร่อย ดีและอีนิ่งบ่มักนะ
ไปคุณอีนี่บังคับให้กิน
อืม
แซ่บ
แซ่บ
มันแพงฉันไม่กินหรอก
ดีแล้ว นี่ค่ะ
กินหลายๆตุ้ย แล้วก็ตุ้ยผู้เดียว
กินเทื่อเดียวคือที่จะกินเทื่อสุดท้ายเลยเธอเนี่ย อือหือนี่แกนทุเรียนแท้นะ
ซ้ำนี้พอดีกินกับข้าวเนาะรีบๆซะบ่แม่
อืม
นี่
คืนนี้บ่ได้เอาไปต้อนแม่บางซะลือเนาะ ของต้อนแม่บางจะมีต่างหาก ม่วงอันนี้ แล้วก็แกนทุเรียน
เอาแกนไปฝาก
แม่บางว่าบ่อยากได้แก้นนะ <laughs> มื้อหน้าก่อนจึงไปซื้อเป็นกับอันอยู่ซีห้อมหันไปตอนเช้าเอา กับ100,000ปลาย หมอนทองแท้นะ
ประมาณนี้ทุกคน อันนี้แซ่บแท้
แซ่บ พอดีกินส่ำนี้แล้วก็นุ่มอันกรอบกว่านี้หน่อยนึงแฮ่งแซ่บ
อันนี้หันมันจักสุกแล้วครูบาถ้าเอาตัวที่กรอบมาเพิ่นย่านว่าอัน
ยังบ่สุกนะ
ย่านเอามาแล้วเฮาสิบ่ได้กิน
อืม
ย่านเฮาบ่ฮู้ว่ามื้อใดควรกิน
แต่เมื่อวานนี้ก็ยังกินเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อที่อั่น มีของฝากหลายๆเนาะมาจากทางประเทศไทย FC ทุกๆคนอันนี้ก็เอาไว้เนาะ
อืม
บ่ไปฝาก
ลองให้อันนี้กายให้แม่สสางเอ็ด
กล้าก็ออกอะไรแต่ว่ามันปัญหามันขึ้นบ่วะเวลาจะปลูกนะ ใส่ตู้เย็นไว้นี่นะ
มันต้องได้ใส่ใจได้แท้น่ะเนาะ
อืม สปอร์มันสิขายแพง
อืม
เบิ่งเขาบริบัติฮักซี่อัน เวลาต้นมันเป็นเชื้อรานะเขายังได้ตัดทิ่มเพื่อบ่ให้มันไป เพใส่ต้นอื่น ลองมะม่วงหน่อยนึงบ่
อืม
สาฟ้าไปตลาด
โอ้
มันจักเละละ กินตัวเละหั่นแหละ
บ่ได้อันนั้นเด้เนาะ
อืม
บ่ได้อันเอาอันในห้องเด้เบิ่งมะกวงนี่แก้มมันแดงนี่
อืมเออมะม่วงแก้มแดง
อือหอมๆนี่หอมๆ
บ่แม่นไม่พอ
อืม
แหละเบิ่ง
มะม่วงอันเดียวก็ลืม
ดมไหม
ดมแล้วอยู่พี่ก็ได้กิน
ลองมึงได้ทุกคนเด้อ มันยากอันมันเต็งกันเด้
อืม
อืมโอ้บ่แม่นว่าซื้อละมาเลยเดี๋ยวนี้ทุกคน ซื้อตอนเช้าแล้วไปตะลุยถ่ายคลิปว่าซั่นจนว่าฮอดบ่าย 3แล้วจึงมา
ซื้อดีซิมละ
บ่
บ่ซื้อสลดแล้วไปเลย
ซิมแต่อัน มักซิดา
สีดากับมะม่วงดิ
มักซีดานี่ใส่ตู้เย็นแล้วเนาะคือสิแซ่บก็เดี๋ยวซิมได้ทุกคนเด้อ
อืม
นี่แจ้งบ่
อืม
อืม
หวาน
อืม อืม
ยิง
อืม อืม
กล้องนี่ก็สุดยอดเนาะปิ้นไปหาผู้นี้ผู้นั้นตุยรถ
งามแต่ผู้เดียวนะกองนี้ แซ่บไปกอง
ผู้เฒ่าแม่คือสิมักสุดเลยเนาะกินกับข้าว
กินกับมะขาม แซ่บเนาะ
อืมหวานแท้
แต่ว่าน้องลี่นะต่อให้มากมายสิแซ่บบ่หวานซำเด้อก็บ่กินกับข้าวเด็ดขาด
กิน
กลืนบ่ลงนะ
กินมักนัดมักนัดนะ
เออบ่มัก
อันรีชิมดู
มา
ชิม นี่เด้อ
อืม
ยังไม่ได้เคี้ยวเลยวะติ แซ่บเนาะหวานใส่ตู้เย็น
พอแต่เอาเข้าปากไปมันก็ละลายแล้ว
ใส่ตู้เย็นแห้งสิแซ่บเนาะ
มันหวานต้องใส่ตู้เย็นไว้แล้วจึงกิน
แม่นแม่นจึงแซ่บนี่เนาะทุกคนเครื่องอันมาฝากมาเตะฟังไทยกับประมาณนี้ขอบใจ FC ทุกๆคนเด้อที่อันเอาของตอนของฝากมาเตะทางฝั่งไทยเนาะ แล้วก็พาไปเที่ยวแม่นบ่ แล้วก็ support ในการเที่ยว จะประมาณนี้แหละมื้ออื่นน้องลี่กับน้องนิ่งก็สิเมื่อละมื้อนี้มานอนเวียงแล้วก็มื้ออื่นเมื่อเที่ยว9:30ติ ต้องโทรนัดอันผู้บ่าวนั้นก่อนเด้ <laughs> ว่าสวันว่ามันเที่ยวซะบ่คันเป็นเที่ยวเซาละจองวันบ่อนลั่งอันเซานั่งฮัลโหลมันจึงสบาย
โอ้บ่อยากเจอแล้วนะ
มันจะเจอก็สิเป็นเจอสมมุติเที่ยวเสาร์เด็กก็ได้ขี้
อันแหละบ่อยากเจอนำคนเต็มจนเด็กก็บ่เต็มอะนะ
ง่าย
คันว่านั่งอยู่บ่อนนั้นแล้วเอาไข่คันนั่งอยู่แถวทางหน้านะ โอเคทุกคนคลิปนี้น้องรถกับน้องนี่น้องลี่น้องนิ่งก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้กันเด้อเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะโอ้อันนิ่งฮักกับมาเฮือนเอ้ยครั้งแรกวะแม่นวะครั้งแรกวะเคยมาแล้ววะ
ฮอบมาในฮอบสเอ้ยมาในฮอบหลายปี
มาตอนเด็ก
เอามาครั้งแรกตอนเด้อ
เอา ก็ตอนไอ้รถเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้
เอ
นี่เป็นฮอบที่สอง
อ อัน
ตอนเด้อ
ตอนซูมอันตอนเฮ็ดคลิปแล้วพาซูมมาถ่ายคลิปดิ
ลืมละ
ไปวัดเสียงขวนน่ะดิ
ตั้งแต่ปีก่อน
เออ
30 ปีข้างล่างแล้วจิบ่
3 ปีมาอีกเทื่อหนึ่งโอ้
เออ โอเคนะทุกคน
บ้านนอกเข้ากรุง
โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย